เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านทุกท่านนะอยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะผมในมินิเกมชื่อว่า Hunger Games นะครับผมโอเคเรามาเล่นกันเลยเล่นกันเลยดูดดูดดูด โอเคดูดเก็บของก่อนธนู ซุปอาหาร เอ่ออันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวอันนี้หมดยัง ก็หมดแล้วเช่นกันไปสิครับ รออะไรล่ะ เราต้องวิ่งไปให้ไกลแสนไกลแล้วว่าเราจะวิ่งไปไหนดี ตามผู้ชายคนนี้ไปดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ฆ่ามันนะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้โห วิ่งช้าเลยครับ อืม เราจะวิ่งไปบ้านหลังนั้นนะเพื่อที่จะไปเอาของนั่นเองนะฮะ โอเค วิ่งไปวิ่งไป โอ้โห โอ้โหเอาเหรอเอาเหรอ โอเคมีของเก็บของก่อน รูทก่อนรูทให้หมดก่อน รู้สึกว่าไม่มีคนมาใช่ไหมอะ โอ้เก้าสิบเก้า สุดยอดไกลพอสมควร บอกกางเกงโอเคมีอะไรไหมโอ้ยมีกล่อง เออมีอะไรมีขวานโหเยอะเยอะขวานเยอะ มีคนมีซุปเยี่ยมมีซุปสองอันเลย โอเคเอาขวานทองมา โอเคหาของก่อนจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องรีบหาของ โอเคขึ้นไปด้านบน มีใครไหมไม่มีห้องน้ำไม่มีอันนี้ไม่มี ขึ้นไปด้านบนดูซิผมมีกล่อง กล่องอู้ดาบเจ็ดเคโอเค โอเคเราธนูเราไม่ค่อยได้ใช้ฮะเราเก็บไป โอเคมีอะไรโอ้ดาบ ดาบเราไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ อู้มีนี่โอเคเยี่ยมเอ่อเอาไม่ได้เหรอคาร์ดโอเค sharpness โอ้เยี่ยม โอเคเราจะเราได้ดาบอันนี้มาก็น่าจะพอที่จะสู้ได้แล้วละครัชโอเคเก็บของกางเกงกางเกงนี้ไม่มีเนื้อโอเคเยี่ยม เอ่ออะไรตรงนี้มีกล่องไหมไม่มีโอ้โห จบจบจบงานนี้จบโอเคตรงนี้มีกล่องมีอะไรมีเนื้อเน่าโอ้โหนี่อะไรโอเคไก่เยี่ยมไอชุดเรามียังชุดเลยไม่มีเอาชุดมาด้วย What What เดี๋ยวนะ เหมือนมีคนมา หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะคิดไปเอง โอเค โอเคใส่ชุด ไปครับท่านผู้ชม อีกร้อยกว่า จะถึง ตัวหนึ่งคนหนึ่งตัวนะฮะโอเคหนึ่งคนหนึ่งตัว เอ่อซุปโอ้โหเจอซุปเช็ดเข้ เดี๋ยวใกล้เจอซุปสามสี่อันเลยฮะ โอเค โอเคโอ้เยี่ยม โอ้โห โอ้โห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  อ้อ damn it damn it ไปไหนเล่า อื้ออื้อนี่แน่ตายเบย โอเคทิ้งทิ้ง แต่ทิ้งนี่ทิ้ง โอเครองเท้าโซ่ทิ้งทิ้ง โอเคน่าจะไม่มีแล้วฮะ เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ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  เอาเหรอฮะเอาเหรอ โอเคหมวกเหล็กหมวกเหล็กเรามีแล้วว่ะ โอเคกางเกงทอง ครบแล้วอะโอเค supply drop อยู่ตรงนี้ฮะ โอเคเราต้องทำการส่องโอ้มีคนอยู่ว่ะ มีคนอยู่ว่ะเฮ้ย มีคนอยู่ว่ะเฮ้ย เอาเหรอฮะ เอาบ่เอาเหรอโอ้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  โอ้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 ยมันเก่งว่ะ มันเก่งมันเก่งมันเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยไป แป๊บหนึ่งนะคือเน็ตมันมันมันกระตุกครับผมมันเลยทำให้โอ้โหตามว่ะเฮ้ย ตามว่ะเฮ้ย ตามว่ะเช็ดเข้เหนียวใกล้จะไหวหรือเปล่าดูกัน โอเคมันมันกลับว่ะ โอเคเดี๋ยวขอรีเลือดแป๊บหนึ่งฮะ เราค่อยไปจัดการมัน โอเคมากลับมาแล้ว เออดาบมันสุดยอดกว่าเรานิดนึง โอเคเก็บไปของมันน่าจะได้ของเทพว่ะ มันน่าจะได้ของเทพ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้มันอยู่กับใครไม่รู้ฮะกำลังตีกันอยู่หรือเปล่า โอ้โหรู้สึกกำลังฆ่ากันอยู่ด้วยมันตามมาว่ะเช็ดเควิ่งก่อนเลยจังหวะนี้ อุ้ยมันตามมากับใครไม่รู้ฮะจังหวะนี้เราต้องรีบวิ่ง มันทีมกันหรือเปล่า โอเคโอ้รู้สึกว่าฝีมือตกมากเลยนะเนี่ย โอเค โอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปดุด โอเคเยี่ยม ปุ๊บปุ๊บ มีใครมาหรือเปล่า สี่สิบห้าเดี๋ยวโอ้โหตรงนู้นมีตวงว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยอยู่ไหนวะ ไหน สี่สิบ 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 อยู่นั่นเอง โอ้โห ทีมด้วยว่ะ เหนียวใกล้ อืออือ อือ อืออือ เดี๋ยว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  ไปไหนแล้ว รู้สึกเหมือนไอ้คนนั้นมันทีมหรือเปล่า ทีมหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้โห สตาร์ทเช็ดเค โอเค โอเค มา มามึงอะ โอ้ โอเค โอเค เฮ้ย ไปไหนเราโอเค เยี่ยม โอเค ตอนนี้เราฟาร์ม โอ้ dude โอ้ my god ได้ diamond มา โอเค เยี่ยม โอ้กางเกงเพชร หมวกกูมีแล้วนี่ว่ะเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ กูชนะได้ไงวะ กูใจหายเลยเมื่อกี้แบบคงไม่ไหวแน่ดาบเพชรดาบเหล็ก โอ้โห แล้วดาบเรา เรามีแค่ซุปเห็ดนะฮะ โอ้โห ชนะได้ไงวะ สุดยอดมาก โอเค เดี๋ยวสักครู่ฮะ เราฟาร์มก่อนจังหวะนี้ เออ โอเคมายังห้าสิบเก้า โอ้กดผิด โอเค โอเค เดี๋ยวดูก่อนดิ โอ้ นี่เอามานี่มา โอ้ มันยังไม่มา ยังไม่มา โอเค เยี่ยม เราต้องเอาดาบพวกนี้มาเก็บไว้ที่ตัวเราด้วยฮะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเอ่อโอ้โห มาแล้วว่ะ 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 เออโอเค เยี่ยม เยี่ยมดูด โอ้มือนี้สั่นเลยฮะ โอ้โหสองร้อยเลย ไกลไปปะ ไกลไปปะ โอเค ตอนนี้เรา โอ้ย มีซุปเช็ดแค่นี้มีซุป มีซุป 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 เอาอันนี้ออก โอเค อันนี้ออก โอ้โห ซุปสองอันเช็ดแค่ เหนียวไก่ เหนียวไก่ ซุปสอง what the fuck oh shit oh my god น่าจะชนะได้ฮะ โอเค ตอนนี้เหลือสองสองโอ้ย ไม่เป็นทีมหรือเปล่า ทีมหรือเปล่าไม่รู้ฮะ ทีมหรือเปล่าไม่รู้ ทีมหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยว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 โอ้โหย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทีมหรือเปล่า ทีมรู้บอกไม่รู้ฮะ ไปแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวหนึ่ง โอ้ยมันวิ่งว่ะ มันวิ่งไปอ่ะ เดี๋ยว อีกตัวอีกตัวอีกตัว โอ้ตัวนู้นตัวนู้นวิ่งไปทางนั้นฮะ เดี๋ยวนะ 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 โอเค เยี่ยม อีกตัวหนึ่ง บอกว่าตานี้เล่นกดดันมาก จริงๆ เฮ้ย ตัวนี้อยู่ไหน สามสิบกว่าเลย อันนี้ตริง อันนี้ what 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 the fuck โอ้ยอะไรมึงอะฆ่าหมากู นั่นแหละ นั่นแหละ อะไร เฮ้ย ไม่ตายวะอ้าย่าไปแคสเกมอื่นดีกว่า น่าจะไปแคสได้รีวิว โอเคนะผมก็ชนะมันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม น่าจะฆ่าได้แค่สี่คิว หูฆ่าได้แปด What the ฆ่าได้เยอะขนาดนั้นเลย โอเคนะผมก็เดี๋ยวขอขอบคุณน้องๆที่รับชมนะไว้เจอกันในคลิปหน้า อุ้ยจะเลื่อนเลเวลเท่าไหร่แล้วนี่เลเวลเท่าไหร่ เลเวลเก้าเว้ยจะเลเวลสิบแล้ว โอเคขอบคุณน้องๆที่รับชมมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม